ขอเชิญตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยและไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันทุกท่านเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วโสพุทเทนะภควตาปัญญาตัสสะธัมมัสสะวนัสสะเจวตถายะอุปาสกะ อุปาสิกานังอุโปจทัสสะจกาโลโหติ หันธรรมยังโพนโตสเพอิทะสมาคตาตัสสะภะคะวะโตธัมมานุธัมมาปฏิปัตติยาภุจนทายะ อิมันจรติงอิมันจเทวตังอาทังสัทธมนาคตัง อุโปสถังอุติสามาติกปริเชทังกัตตวาตังตังเวระมณิงอรัมมนังกริตวาอวิคิตจจิตตาหุตวาสกจังอุโปสถัง สมาธิเยยามะอิทิตังหิอุโปสถังสัมปัตตานังอัมหากังชีวิตังมณิรัตกังโหตุ ขอประกาศเริ่มเรื่องความที่จะสมาทานรักษาอุโบสถอันพร้อมไปด้วยองค์แปดประการ ให้สาธุชนที่ได้ตั้งจิตสมาทานทราบทั่วกันก่อน แต่สมาทานบัดนี้ด้วยวันนี้เป็นวันปนรสีดีที แรมสิบห้าค่ำแห่งปากมาถึงแล้วก็เลยวันเช่นนี้เป็นวันที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแต่งตั้งให้ประชุมกันฟังธรรม และเป็นการที่จะรักษาอุโบสถของอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมนั้นด้วยเชิญเถิดเราทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้มาประชุมกันณที่นี้พึงกำหนดว่าจะรักษาอุโบสถตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้ พึงทำความเว้นโทษนั่นนั่นเป็นอารมณ์คือ เว้นจากการฆ่าสัตว์หนึ่งเว้นจากการลักฉอสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ให้หนึ่งเว้นจากประพฤติกรรมที่เป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์หนึ่ง เว้นจากเจรจาคำเท็จช่อลวงผู้อื่นหนึ่งเว้นจากดื่มสุราและเมลัยเอ็นเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่งเว้นจากบริโภคอาหารตั้งแต่พระอาทิตย์เที่ยงแล้วไปจนถึงรุ่งอรุณขึ้นมาวันใหม่หนึ่ง เว้นจากผ่อนลำขับร้องประโคมเครื่องดนตรีต่างๆแต่บรรดาเป็นข้าศึกแก่บุญกุศลทั้งสิ้นและทัดตรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องประดับเครื่องทาเครื่องย้อม ผัดผิวทำกายให้วิจิตรงดงามอันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดีหนึ่ง เว้นจากเนืองนั่งเหนือบนเตียงต่างที่มีเท้าสูงเกินประมาณ และที่ที่นั่งที่นอนใหญ่ภายในมีนุ่นและสำลี เครื่องปูละที่วิจิตรด้วยเงินและทองต่างๆหนึ่ง อย่าทำจิตฟุ้งซ่านส่งไปอื่นพึงจะพึงสมาทานเอาองค์อุโบสถทั้งแปดประการโดยเคารพเพื่อจะบูชาสมเด็จพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้านั้นธรรมานุธรรมปฏิบัติอันหนึ่งชีวิตของเราทั้งหลาย ได้เป็นอยู่รอดมาถึงวันอุโบสถเช่นนี้ อย่าได้ล่วงไปเสียเปล่าประโยชน์เลย เอตามะยังพันเต สุจิระบรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมันจะสังฆันจะ พุทธ แม้ปรินิพพานไปนานแล้วทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่ระลึกนับถือ ขอพระสงฆ์จงจำข้าพระเจ้าไว้ว่าเป็นพุทธมามกะ ผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตนคือผู้นับถือพระพุทธเจ้า มะยังพันเต ติสรเนนะตหะ อัตถังคตมนาคตังอุโปสถังยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะทหะ อาทังคะตมนาคตังอุโปสถังยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะทหะ อาทังคะตมนาคตังอุโปสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ